เฮ้ย ช่วงนี้มีแต่อะไรก็ไม่รู้ น่าปวดหัว พี่เกเกอรี่ก็เจ็บตัว แล้วฉันก็ต้องมาทะเลาะกับเฟย่าอีก อืม น่าเบื่อจัง เอ๊ะ ตุ๊กตา ตุ๊กตา ทำไมมาอยู่ตรงนี้ล่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ หายไปไหน มันขยับได้ไงเนี่ย เอ้า ไปโผล่ตรงนั้นอีก อะไรเนี่ย ตุ๊กตา ทำไมมันหายอีกแล้ว เอ๊ะ เหมือนมีใครยืนอยู่ข้างหลัง เอ๊ะ <coughs>
จะยุ่งอะไรกับเด็กได้ผีเวรเอ้ย จะร้องไห้ทำไม มีอะไรสิ บอกข้ามาสิว่าเจ้าต้องการอะไร หืม เจ้าก็ไม่ได้ผีที่แข็งแกร่งอะไรมากนี่ เจ้าต้องการอะไรเหรอ
ข้าก็แค่ต้องการสวยเองนะ
เออ แค่เนี้ย
ใช่
โอเค งั้นก็มาอยู่กับข้าเดี๋ยวข้าจะแปลงโฉมเจ้าเอง
โอ้จริงเหรอ เย่เย่เย่กระโดดกระโดดเย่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 
ข้าขอโทษนะที่มาช้าไนล่า เอาล่ะ ได้พาเจ้าไปกลับบ้านนอนสักที คงเหนื่อยมามากแล้ว ได้เวลาพักผ่อนแล้วล่ะ